วันที่ 25 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2568 เวลา 9 นาฬิกา นายวุฒินัย ปรีดากิติพัฒน์ ผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดกลางที่ 8 มอบหมายให้นายชาญวุฒิดีล้อม หัวหน้าฝ่ายก่อสร้างที่ 4 และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่ร่วมกับนายพงษ์พิษยอดยิ่ง หัวหน้าฝ่ายออกแบบระบบชลประทานที่ 3 ส่วนออกแบบระบบชลประทาน สำนักออกแบบวิศวกรรมและสถาปัตยกรรม พร้อมคณะเพื่อตรวจสอบสภาพภูมิประเทศ และรวบรวมข้อมูลสำหรับการออกแบบ โครงการเพิ่มประสิทธิภาพการเก็บกักน้ำ อ่างเก็บน้ำห้วยเสนง ตำบลเฉนียง อำเภอเมืองสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ มีแผนการดำเนินงาน 3 ปี พ.ศ. 2569 ถึง พ.ศ. 2571 วันที่ 28 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2568 เวลา 9 นาฬิกา นายวัชระดุลธนามี ผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดกลางที่ 4 นายวรพลเดชสุวรรณ หัวหน้าฝ่ายวิศวกรรม นายยงยุทธลัทธีละสุวรรณ หัวหน้าฝ่ายก่อสร้างที่ 1 นายนิพนธ์รุจิปัญญากุล หัวหน้าฝ่ายก่อสร้างที่ 4 และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ร่วมประชุมติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงาน โดยมีนายพิเชษฐ์สุภเลิกษ์ที่ปรึกษาด้านเทคนิควิชาการด้านออกแบบ และแบบก่อสร้างอาคารชลประทานต่างๆ นายมังกรสมัครเขตการ ที่ปรึกษาด้านเทคนิควิชาการสำรวจ นายสิริพงษ์จิตลีทิพย์ ผู้อำนวยการส่วนออกแบบเขื่อน สำนักออกแบบวิศวกรรมและสถาปัตยกรรม พร้อมคณะ เพื่อประชุมชี้แจงรายละเอียดรายงานปัญหาอุปสรรค พร้อมลงพื้นที่ติดตามผลการดำเนินงาน ในการนี้ คณะที่ปรึกษาได้ให้คำแนะนำแนวทางในการแก้ไขปัญหาในการก่อสร้าง เพื่อให้การดำเนินงานสำเร็จเป็นไปตามแผนงานที่วางไว้ ณ ห้องประชุมชั่วคราว โครงการอ่างเก็บน้ำแม่คำมี อำเภอร้องกวาง จังหวัดแพร่ และโครงการอ่างเก็บน้ำแม่แคม อันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดแพร่
เราเชี่ยวชาญเรื่องน้ำ